ดูอีกพรรคหนึ่งนะคะพรรคร่วมฝ่ายค้านนั่นก็คือพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะคะก็ออกมาแนะนายกแพทองธารบอกว่าให้ดูตัวอย่างทั้งบิ๊กจิ๋วแล้วก็บรรหารเนี่ยนะที่ให้เกียรติสภาอยู่ฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ตอบเองทุกคำถามนะคะพร้อมกับเปิดเผยบอกว่าพรรคไทยสร้างไทยเองก็ได้เวลาในการซักฟอกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็พร้อมนะคะในการเตรียมเก็บหลักฐานหากสสโหวตสวนมติอีกค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะคะให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าพรรคได้โควต้าสสหนึ่งคนกับเวลาอีกประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงในการอภิปรายโดยมีการเตรียมข้อมูลซักซ้อมกันเรียบร้อยแล้วเมื่อถามถึงสสพรรคนะคะที่อาจจะโหวตสวนมติพรรคในการอภิปรายครั้งนี้ คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมไปเรื่อยๆในการยื่นสอบจริยธรรมเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานให้กับทุกพรรคการเมืองไม่ว่าสมัยนี้หรือว่าสมัยต่อไปก็ไม่ควรที่จะเกิดพฤติกรรมอันน่ารังเกียจเช่นนี้ซึ่งขณะนี้มีสสของพรรคที่ลงมติสนับสนุนญัตติของฝ่ายค้านสามรายเราก็เชื่อว่าขณะนี้คนเหล่านั้นยังทำหน้าที่ของฝ่ายค้านเมื่อถามถึงระยะเวลาการอภิปรายที่ลากยาวจนถึงตีห้าครึ่งคุณหญิงบอกว่าสมัยที่ตนเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปะอาชาและเมื่อสมัยเป็นสสในรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธมีการอภิปรายนะคะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวโดยในทั้งสองครั้งที่ผ่านมาอดีตนายกทั้งสองคนเนี่ยก็มีการกำหนดระยะเวลาในการอภิปรายสามวันนะคะลงมติอีกหนึ่งวันรวมเป็นสี่วัน โดยอดีตนายกให้เกียรติในที่ประชุมอยู่ร่วมฟังแล้วก็ตอบคำถามของฝ่ายค้านทุกข้อด้วยตัวเองแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยถึงตีสามครั้งนี้ตนก็เห็นว่าควรจะให้เวลาฝ่ายค้านในการตรวจสอบอย่างเต็มที่อย่างน้อยก็ควรจะใช้บรรทัดฐานในอดีตแล้วก็การบีบเวลาให้ถึงตีสี่ตีห้าเนี่ยคุณภาพของคนอภิปรายก็ไม่ไหวคนฟังก็ไม่ไหวเช่นกันคุณภาพการตรวจสอบก็ด้อยลงซึ่งรัฐบาลหากมั่นใจจริงก็ควรจะเปิดเวลาให้ตรวจสอบจะทำให้สังคมเนี่ยไม่เกิดคำถามแบบนี้แต่เมื่อมีการตกลงกันเช่นนี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนอดตาหลับขับตานอนช่วยกันฟังการอภิปรายซึ่งตนก็อยากฝากว่าถ้านายกรัฐมนตรีพิสูจน์ตัวเองยื่นตอบคำถามเหมือนนายบรรหารหรือพลเอกชวลิตก็คิดว่าจะทำให้คะแนนนิยมของนายกดีขึ้นผู้สื่อข่าวถามถึงการอภิปรายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ Entertainment Complex แล้วก็การพนันออนไลน์หรือไม่คุณหญิงบอกว่าไทยสร้างไทยเนี่ยเป็นพรรคที่มีจุดยืนชัดเจนในการทำการเมืองสุจริตค้านเรื่องของการพนันออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน Entertainment Complex ถ้าอยากจะทำจริงก็ลองให้รัฐนั้นเป็นตัวแทนในการทำสักที่หนึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่พรรคเราที่อภิปรายเพียงคนเดียวเพราะว่ายังมีพรรคอื่นร่วมด้วย ส่วนว่านะคะจะสะเทือนรัฐบาลหรือไม่เนี่ยก็ขอให้นำความจริงมาพูดดีกว่าอีกทั้งมีข้อเท็จจริงมาให้นายกฟังเพื่อหวังว่าจะให้เปลี่ยนใจกับโครงการดังกล่าวด้วยแล้วก็ในวันเดียวกันนี้เนี่ยนะคะ ทางคุณหญิงสุดารัตน์เองก็เดินทางไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อขอให้เร่งรัดการไต่สวนและตรวจสอบพฤติกรรมของนางสุภาพรสลับศรีสสยโสธรเขตหนึ่งและนายอดิศักดิ์แก้วมุงคุณทรัพย์นะคะสสอุดรธานีเขตหกพรรคไทยสร้างไทยรวมถึงเป็นการยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกโดยเฉพาะสส รายอื่นๆนะคะที่กระทำการฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรคและมีพฤติกรรมที่เรียกได้ว่าฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นอย่างต่อเนื่องโดยคุณหญิงบอกว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้วโดยระบุว่าสสทั้งสองคนมีพฤติกรรมละเลยหน้าที่ปฏิเสธการเข้าร่วมกิจกรรมของพรรคและไม่ปฏิบัติตามแนวทางของพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงในพรรคและฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการกระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของพรรคไทยสร้างไทยด้วย คุณหญิงสุดารัตน์ระบุอย่างนี้นะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไทยสร้างไทยในฐานะผู้ร้องได้ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้มาโดยตลอดต้องขอขอบคุณคณะกรรมการปปช.ที่ได้รับเรื่องไว้พิจารณาแล้วแต่ที่มาวันนี้ก็เพื่อที่จะเร่งรัดการดำเนินงานไต่สวนและลงโทษนักการเมืองที่ไม่มีจิตสำนึกที่สุจริตต่อประชาชนขาดจริยธรรมส่อทุจริตโดยใช้ตำแหน่งสสที่ได้มาจากการลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคไทยสร้างไทยแสวงหาประโยชน์อื่นใดซึ่งในส่วนนี้หากพบว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนไปถึงพรรคการเมืองที่มีส่วนร่วมพรรคไทยสร้างไทยก็จะดำเนินการให้คณะกรรมการปปช.ตรวจสอบต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นมาตรฐานของนักการเมืองไทยโดยหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยย้ำด้วยนะคะว่าคณะกรรมการจริยธรรมของพรรคเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าพฤติกรรมของสสทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนั้นก็ยังขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงละเมิดประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และข้อบังคับของไทยสร้างไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างชัดเจนซึ่งการกระทำของผู้ถูกร้องนั้นส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อระบบพรรคการเมืองต่อระบบรัฐสภาเพราะเป็นการทำลายเสถียรภาพของพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเปิดช่องให้เกิดการซื้อเสียงทางอ้อมนอกจากนี้ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อพรรคการเมืองและระบบประชาธิปไตยโดยรวมไทยสร้างไทยจะขอเดินหน้าสร้างการเมืองสุจริตทำลายนักการเมืองคอร์รัปชันซื้อเสียงเข้ามาคดโกงและสสที่ขายตัวแลกผลประโยชน์ส่วนตนให้สิ้นซากเพื่อสร้างอนาคตให้กับการเมืองไทย คุณหญิงสุดารัตน์ย้ำด้วยนะคะว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของพรรคไทยสร้างไทยแต่ว่าเป็นเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมของนักการเมืองไทยทั้งหมดหากเราเนี่ยปล่อยให้มันมีพฤติกรรมเช่นนี้ต่อไปเนี่ยนะคะโดยที่ไม่ได้ดำเนินการใดๆก็เท่ากับว่าเป็นการส่งเสริมให้นักการเมืองเนี่ยสามารถละเมิดกฎหมายทำลายพรรคและทำลายระบบประชาธิปไตยได้อย่างเสรีด้วยค่ะ